สวัสดีครับ ชื่อเพิร์ธธนพลครับ รับบทเป็นเอในบังเอิญรักซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสองครับ เอก็ตั้งแต่รู้จักเขามาเกือบ สอง ปีแล้ว เขาก็จะเป็นคนที่ดิบๆเถื่อนๆในฉบับของเขาแบบแมนๆ เตะบอลอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ห่วงเพื่อนมาก แล้วก็รักคนที่เขารักมากๆจริงๆครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกิตตินสอดสูงเนินนะครับ ชื่อเล่นชื่อกิตครับ รับบทเป็นไม้ในบังเอิญรักซีซั่นสองครับ เป็นเพื่อนกับเอ สมัยมัธยมครับ ไม้ก็เป็นคนที่กวนแล้วก็หัวร้อนนะครับ แล้วก็แบบใครมองหน้าทีก็แบบเข้าไปแบบซัดซัดแม่งเลยอะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับผมมีนพีรวิชญ์ครับสำหรับมีนก็รับบทเป็นติณณ์ครับติณณ์เนี่ยจะเป็นถ้ามองจากภาพลักษณ์ภายนอกจะดูเป็นคุณชาย นิ่งๆหยิ่งๆเย็นชา แต่จริงๆแล้วลึกๆเนี่ยติณณ์ก็มีความโหยหา มีความต้องการ อยากจะได้ความความอบอุ่นอยากจะได้ใครสักคน
สวัสดีครับ แปลรัฐวิทย์กิจวรลักษณ์ครับผม รับบทเป็นแคนครับในเรื่องหรือว่าแคนตาลูปนั่นเอง แคนจะเป็นคนที่มีพลังงานเยอะฮะตื่นตลอดเวลาครับผมแล้วก็ energy สูง alert ตลอดเวลาครับแล้วก็จะพูดเร็วมาก แล้วก็รักเพื่อนมากเลยครับผม
สวัสดีครับ ชื่อจัมพ์พิสิทธิ์พลเอกพงศ์พิสิทธิ์ครับผม รับบทเป็นเพื่อนสนิทคนใหม่ของแคนครับ character ตัวผมเหรอ ก็คือมาเป็นคู่จี๊ดคู่ซ่ากับแคนเลยครับ มาช่วยแบบเติมพลังให้แคนนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อมีนนะครับ นิชคุณขจรบริรักษ์ครับ รับบทเป็นตุลนะครับ เป็นพี่ชายของตินครับ character ของตุลนะครับ จะเป็นคนที่แบบว่านิ่งเลยครับ แบบว่าเดาอารมณ์ยากครับ ซีซั่นนี้นะครับ บทบาทของตุลก็มีทุกอารมณ์เลยครับ คือเป็นคนไม่ดีก็เป็น เป็นบทที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็เป็นครับ เป็นหลายอย่างเลยครับซีซั่นนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเอสรยุพลสง่าวรวงศ์นะครับ รับบทเป็นก้อนหินครับ ก้อนหินก็จะเป็นคนที่ด้วยความที่เป็นลูกของคนงานในบ้านของแม่ฐานันนะครับ ก็จะแบบว่าเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยครับ ไม่ค่อยพูด แล้วก็เอาอะไรเข้าถึงยากนิดนึงครับ
ชื่อไตเติ้ล กีรติ พวงมาลีนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นพี่ตั้มนะครับ ในเรื่องพี่ตั้มนะครับก็ character เนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นนะฮะแล้วก็เป็นคนที่รักน้องนะฮะแล้วก็เป็นคนที่จริงใจ
ผมเอิร์ธนะครับกัษมนณัฏฐ์ นามวิโรจน์ครับผมรับบทเป็นน้องต้าค่ะ character เขาเนี่ยปกติเขาก็จะเป็นเด็กปกติธรรมดาแบบร่าเริงสดใสอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเคยผ่านเหตุการณ์หนึ่งซึ่งมันเป็นเหตุการณ์เลวร้ายแล้วแบบมันทำให้เกิดปมในใจแล้วทำให้เขาแบบกลายเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยครับผมและซึ่งต่อจากภาคที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้คลี่คลายปมกับตัวพี่ตั้มไปเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาติดตามว่าเป็นยังไงต่อ
สวัสดีครับ ชื่อบอลนะครับผม รับบทเป็นตัวละครชื่อคีนนะครับผมซีซั่นสองนะครับผมผมคิดว่าที่แตกต่างเลยก็คือน่าจะมีความแซ่บนะฮะ เพราะว่าแบบผมน่าจะเป็นตัวแบบสร้าง conflict แล้วก็ติดตามชมกันนะฮะ
สวัสดีครับ สุดยอดครับผมสุรัตน์เพิ่มพูนสวัสดิ์ครับผมรับบทเป็นปอนครับอาปอนเป็นคนกวนๆเป็นคนรักสนุก รักสนุกนี่คือรักสนุกกับเพื่อนครับผมเป็นคน entertain เป็นคนรักเพื่อน ปอนเนี่ยเป็นคนที่หื่นก็จริงแต่ว่าเป็นคนให้เกียรติผู้หญิงนะ ในเรื่องซีซั่นหนึ่งเนี่ยปอนมีแฟน แต่ว่าปอนไม่เคยล่วงเกินชายเอมเลย แต่ว่า มันจะ contrast กับความหื่นของตัวปอนก็คือ ไปช่วยตัวเองทุกวัน
สวัสดีค่ะ แซมมี่นะคะแซมเมนทามเลนี่โค้ชค่ะ รับบทโบค่ะ เขาเป็น feel เหมือนผู้หญิง ห้าวๆแต่ว่าก็จะมีความเป็นผู้หญิงเล็กๆ แบบว่าบ้าผู้ชายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเหมือนเขาเขาบ้าไปเรื่อยๆแต่เขาไม่ได้จริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบจิ้นเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อคริสกฤตส่งสัมพันธ์ครับ รับบทเป็นเทคนิคครับ ก็เป็นเพื่อนของเก่งกล้าครับ แล้วก็เป็นน้องชายของพี่เทคโนอะฮะ ซึ่งเป็นพี่น้องที่แบบว่าก็จะกัดกันเบาๆ เพราะด้วยแบบเรารู้สึกว่าพี่เราเนี่ยแบบโง่มากอะไรเงี้ย โดนหลอกก็ง่ายอะไรเงี้ยสองพี่เขาก็จะชอบบางทีจู้จี้เราก็เป็นคนขี้รำคาญอะไรเงี้ย เราก็จะแบบโอ้ยอย่าแบบอย่ามายุ่ง
สวัสดีทุกคนนะครับผมผมกันนภัทร ณ ระนองครับ รับบทเป็นเทคโนในบังเอิญรัก The Series ครับผมเทคโนก็จะเป็นเรียนปีสี่นะครับผมเป็นกัปตันทีมฟุตบอล แล้วก็ character ก็เป็นคนซื่อๆคนหนึ่งครับผมที่อาจจะโดนน้องสุดที่รักคนหนึ่งของเขาเนี่ยหลอกได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์ค ศิวัช จำลองกุลครับผมรับบทเป็นเก่งกล้าในบังเอิญรักซีซั่นสองครับ เก่งกล้าครับผมเป็นเด็กมัธยมใสๆครับผมแต่ว่าในใจจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ครับผมชอบคิดวางแผนนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่แบบถ้าต้องการสิ่งไหนแล้วเนี่ยจะเดินหน้าสู้จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา ก็เหมือนพี่เทคโนเหมือนกันครับผมถ้าอยากได้ก็ต้องสู้ให้ได้มาครับ
ซีซั่นหนึ่งเลยจะเดินเรื่องเกี่ยวกับทางเส้นเรื่องของ เอ พี ครับเป็นหลักพอมาเป็นซีซั่นสองจะเปลี่ยนไปมุมมองของตินแคนอะไรแบบนี้บ้างครับ
คือซีซั่นแรกเนี่ยตินอ่ะได้เรียกว่าเจอกับความรักได้เข้าใจคำว่ารักแต่ว่าก็ไม่สมหวังก็จะกลายเป็นตินในซีซั่นสองที่จะซับซ้อนมากขึ้นมีความคิดเยอะขึ้นมีมิติมากขึ้นแล้วก็มีความเชื่อว่าลึกๆแล้วเรายังจะสามารถกลับไปมีความสดใสนั้นได้อีกครั้งหนึ่งด้วย
ก็น่าจะเรื่องความคิดครับผมเกี่ยวกับทัศนคติเกี่ยวกับความรักครับผมเพราะว่าซีซั่นหนึ่งแคนยังไม่รู้จักคำว่ารักเลยยังไม่เข้าใจว่ารักคืออะไรแฟนคืออะไรซีซั่นหนึ่งอาจจะแบบเป็น feel คลุ้งคลุ้งความหวานของคู่หลักคู่เอพีทเนาะซีซั่นนี้ก็อาจจะเข้าไปในเรื่องชีวิตของตินอาจจะมีหวานบ้างหรือว่าอาจจะมีแบบดราม่ากันบ้าง
ถ้าแคนพูดอย่างหนึ่งกับตินได้คิดว่าแคนจะพูดว่าอะไรครับ
น่าจะเป็นคำว่าไอ้ตินกูอยู่ข้างๆมึงนะเพราะว่าแคนไม่รู้จักคำว่ารักไงก็ไม่ต้องใช้คำว่ารัก แน่โคตรดี
ผมว่ามันก็เป็น dialogue ที่ ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในซีซั่นหนึ่งแหละแต่ก็อยากอยากย้ำแคนนะว่า นายทำให้ฉันมีลมหายใจ
ครั้งนี้จะจะไม่ต้องเสียใจอีกต่อไปไม่ว่ายังไง เราจะเดินไปด้วยกัน
ครับก็นิวศิวัฒน์สวัสดิ์มณีกุลนะครับเป็นผู้กำกับบังเอิญรักซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสองครับทิศทางของซีซั่นสองน่าจะเป็นยังไงหรอนิวว่าน่าจะมีความ comedy มากขึ้นแล้วเข้มข้นมากขึ้นในเรื่องของคู่ของตินแคนคู่ที่สองเนี่ยน่าเป็นคู่ที่แบบเหมือนจะกัดกันหน่อยๆคนดูก็น่าจะชอบความสนุกที่แบบมีความ comedy มากขึ้นแล้วก็เห็น moment ดราม่าของฝั่งตินมากขึ้นรวมถึงฝั่งแคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก้องนะครับ เจ้าของร้าน Hive Salon นะครับ แล้วก็มาเป็นผู้จัดบังเอิญรักซีซั่นสองครับ เลือกที่จะมาจัดเพราะว่ารู้สึกเสียดายครับ รู้สึกเสียดายสิ่งที่มันเกิดขึ้นในซีซั่นหนึ่งมันทิ้งความค้างคาไว้ในใจแฟนๆ เยอะมากๆ หลังจากซีซั่นหนึ่งจบไป มันสร้างอาชีพ สร้างฐานแฟนคลับ สร้างอนาคตให้เด็กๆ เราเห็นน้องๆ ตั้งแต่วันแรกที่เขา casting อะเนอะจนมาถึงวันที่เขาจบแล้วเขาเริ่มทำงานเรารู้สึกภูมิใจในตัวเด็กๆด้วยแล้วรู้สึกว่าถ้าไม่มีซีซั่นสองมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ก็เลยไม่มีใครทำงั้นลองลุกขึ้นมาทำดูละกันอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับเอ่อดูซีรีส์บังเอิญรักซีซั่นสองเนี่ยนะครับ ก็พวกเราตั้งใจทำกันมากนะครับ
ถ้าหลาย ๆ คนชื่นชอบซีซั่นแรกเนี่ยเราเชื่อว่าซีซั่นสองเนี่ยเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยแนะนำเลยครับผมเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจเต็มที่มาก ๆ หวังว่าจะได้สนุกกันทุก ๆ คนเลยครับผมตินนี่พัฒนาไปไกลด้วยนะผมบอกเลย
ก็ฝากแฟนคลับทุกๆคนนะฮะติดตามบังเอิญรักซีซั่นสองด้วยนะฮะทั้งเราทั้งแฟนคลับเนี่ยคงจะติดตามรอคอยเราก็รอที่จะเล่นแฟนคลับก็รอที่จะดู แล้วตอนนี้นะฮะก็มาถึงเวลาที่มันเป็นจริงแล้วก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมก็จะตั้งใจเล่นให้เต็มที่นะครับ